สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมนะครับ 2568 ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ สินค้าทางการเกษตรนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งจากน้ำมัน อันนี้เป็นพายโต้หัวกอไก่นะครับ เป็นด้ามบ้องครับ ด้ามบ้องเราต่อไม้ให้เจาะรู ใส่ ท่อร้อยเชือกให้นะครับ ไปห้อยกิ่งไม้หรือตะปูในบ้านก็ดีนะครับ เอาเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่ง คงจะยาว1 ฟุตพอดีครับ30 เซนครับ12 นิ้วนะครับ ความกว้าง3 นิ้วพอดีนะครับ3 นิ้วเป๊ะ ด้ามบ้องจะ6 นิ้วครับด้ามบ้อง6 นิ้ว ต่อไม้ให้3 นิ้วเป็น9 นิ้วครับ รวม ต่อไม้ให้กลึงลายให้นะครับ เพื่อความสวยงาม สันจะหนา8 มิลนะครับ สันหนา8 มิล มาดูคมครับ คมประมาณนี้ครับ สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงราคาให้ทาง YouTube นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ โอนได้เก็บปลายทางได้ครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ น้ำบ้องครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไป เล่มที่สองก็อีโต้เหมือนกันนะครับอีโต้หัวง่ามนะครับ ล้างจะแอนนะครับ ไอโต้หัวงามใส่หมุดทองเหลืองให้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ เราอัดอีพ็อกซี่อย่างแน่นหนา ใส่หมุดให้ทองเหลืองให้ คมยาว11 นิ้วครับ11 นิ้ว อันนี้เบานะครับสุภาพสตรีก็ถือได้นะครับ ด้ามยาว11 นิ้วพอดีครับ สันหนา6 มิลครับ หัวนี้ก็กว้าง2 นิ้ว 7 หุนนะครับ เจาะรูร้อยเชือก ให้เช่นกันครับ เก็บง่ายครับ ไปไร่ไปสวนห้อยกิ่งไม้ก็ได้นะครับ ผม ท่านใดสนใจโทรมาครับ ครับคมประมาณนี้ครับ โทรมานะครับท่านไม่สะดวกโอนเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ2 เล่มครับชอบเล่มไหน เล่มที่1ที่2นะครับ รับประกันเรื่องคมทนนะครับซุปแข็งจากน้ำมันครับ ไอโต้หัวง่าม ไอโต้หัวกอไก่ครับด้ามบ้อง เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง โทรมาเลยครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับขอบคุณครับ